เด็กหญิงปราลีแก้วจันทร์ชื่อเล่นชื่อน้องใบเซียนอายุหกปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบสี่เซนติเมตรน้ำหนัก สิบแปดจุดหนึ่ง กิโลกรัม ครอบครัวหนูมีสี่คนคุณพ่อชื่อสัญญาแก้วเข็มคุณแม่ชื่อปาวีณาตันติรัตน์หนูเรียนอยู่โรงเรียน อนุบาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่าอย่าอย่าเคาะอย่าเคาะ ชอบสี
หนูชอบสีสายรุ้งชอบทานไอศกรีมความสามารถพิเศษของหนูคือวาดภาพยินดีที่ได้รู้จักทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ